สิเผาถ่านเนาะค่ะ ปั้นเตา ปิดเตา ย่ำดิน ปิดปากเตา แช่ดินไว้ซะก่อน อีแม่ว่าอั่น เอาฟืนใส่เต็มแล้วกะให้เอาเฟืองโปะจังสี่ เพิ่นว่าจังปิดปากเตา แล้วก็เอาน้ำแช่ ดินไว้ พอมันแข็งแล้วกะ สิเอามาโปะปากเตาค่ะ โปะปากเตา ก็ให้หนาจักหน่อยค่ะ กันเตาแตกเนาะ มานี่โป๊ะแล้วก็ถามันแห้งซะก่อนค่ะ จังอั่นจังจุดเตาได้เนาะ ทาอีกดนอยู่ค่ะ น้ำยังสิอันนี้มันยังสิแขนดินมันยังสิแขนเขาเนาะ ถ้าเราเอาแล้วๆเนี่ยมาปิดนี่เนาะ มันก็สิไหลลงเบิดค่ะ มันบ่อยู่ปากเตา ถามแม่เพิ่นดอกค่ะ หนูก็บ่ค่อยรู้ปานใดดอก อีแม่เลาว่าเนาะ น้ำล้นค่ะ น้ำล้น เปิดน้ำไว้ อืม ฝนกำลังมาค่ะ หน้าฝนเนาะ จักหน่อยเนี่ยก็สิลงไร่ลงนาเนาะ นี่ก็เดือนเมษาเนาะ รอบๆเถียง เขาสิซื้องัวมาเลี้ยงอยู่ค่ะ มักเลี้ยงงัว มายำกันค่ะ ให้มันแตก ถ้าน้ำลดน้ำมันประมาณแบบ น้ำแห้งหมดละค่ะจังสิปั้นได้เนาะ ถ้าก่อน เดี๋ยวปั้นแล้ว สิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ แล้วล่ะค่ะ ติดปากเตาแล้วล่ะค่ะ ครั้งแรกในชีวิตเนาะ คือเป็นตาแหย่ลงแท้เนาะ ถ้าเบิ่งมื้ออื่นค่ะ ถ้ามันโอเคก็น่าจะได้ ติดเตาเนาะ ถ้ามันบ่โอเคก็สิได้ ซ่อมแซมไปหน้าตัวนั้น นี่ค่ะหม่อง จุดเนาะ หม่องที่เราสิ จุดเตาเข้าไปเนาะ มื้ออื่นน่าจะได้เผาเนาะค่ะ มาไฮ่มานากะมาเฮ็ดเวียก บ่ได้อยู่ซื่อๆดอกค่ะ อากาศเย็นสบาย โอ้ย ปลูกบักทั่วค่ะ ปลูกแบบ มักง่ายค่ะ ร่มเย็นเรื่นร่มรื่น กังขันห่มอย่างดีเต่าเนาะ ลมเย็นเย็นไปตะนอนให้อย่างนี่ ปั้นเตาแล้วก็สิ เมื่อบานค่ะ เมื่อนี้คือสิบ่ได้หดดอกสวนฝนตกเมื่อก่อน มื้ออื่นยังสิมาหด เอาคือเห็ดสิเกิดแท้เนาะพี่น้อง ไปค่ะ มื้ออื่น น่าสิได้เผาเนาะถ่านเฮา ก็ฝาก ติดตาม ธิดาจุ๋มเนี่ยนะคะ เพิ่ง เพิ่งเฮ็ด ช่องใหม่ เพิ่งมาเฮ็ด YouTube ค่ะ ก็ลองเบิ่ง ฝากติดตามน้ำในเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เอาเท่านี้เนาะค่ะ ลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ